สวัสดีครับ ผม <laughs> พ้อกันอีกแล้วครับผม หลังจากห่างหายไปสองมือนะครับ ติดภารกิจเวียกงานต่างๆมื้อนี้ได้เมนูนี่ครับผม อ่อมหนูครับ ได้อ่อมหนูนะครับผมมานำเสนอครับผม อ่อมใส่ บักฮุ่งแล้วก็มะเขือนะครับเนาะแล้วก็ผักชีลาว ก็ได้ถ่ายทำ ขั้นตอนการเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ ก็มีผักก็บ่มีหยังหลายนะผมผักก็คือได้แตงกวาได้ผักกาดเขียวแล้วก็ กาดขาว แล้วก็พริกสดกระเทียมนะครับผมผสมผสานกัน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการทานนะครับผม ทื่นกับข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวเจ้า แล้วก็ แก้วน้ำประจำตำแหน่งครับ คือเก่าครับผม โอเคครับผม ลุยเลยครับทื่นโลดครับต้องเว้าหลาย หิวแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินด้นแล้วเมนูนี่เมนูแรกของปีครับผม อ่อมหนูนะครับ มาแล้วนะครับผม ขออนุญาตเอาไว้มุมนี้ดีกว่าอืม สดเบิ่งน้ำก่อนคำแรก บ้า โอ้ย my god เลย my god my god ว้าสุดยอดครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาเข่าไว้มุมนี้ดีกว่า แล้วลุกเขาเลย ถือกันแบบ จะจะไปเลย โอเคครับมา มามามา โอ้นี่ ได้ตับพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับแซ่บ แซ่บผักชีลาว กินกับข้าวเจ้า ฮ้อนๆ ตัวนี้ หนูนาแท้พี่น้องนะ บ่แม่นหนูนาเลี้ยง บ่แม่นหนูเลี้ยงเลยครับ บ่แม่นหนูจีนแดงเลยครับ แซ่บ ฝีมือ คุณพันผมแหละ ได้หนูมาตัวนึง <coughs> ก็ได้มาออมนะครับเนาะเฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้เห็นแล้วก็แบ่งให้หมู่เขากินเรียบร้อย สุดยอดเลยครับเมนูนี้ ถ้าจะได้กินก็ต้องรอ ช่วงกำลังเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะหน้าหนาว ช่วงเกี่ยวข้าวหนูมันจะมันนะครับผมช่วงนี้แหละ ถ้าเป็นหนูนาโดยธรรมชาตินะครับก็จะมัน คนหาก็เก่งครับมัน หางห้ำขึ้น อาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลครับ หนูนา ถ้าได้มาหลายก็จะ ย่างครับทอดผัดเผ็ดนะครับผม โอเคครับ ขออนุญาตดื่มน้ำครับผม เผ็ด อ่า โอ้ yes ยอดครับ แซ่บอีหลีครับ ยอมรับ เข้าหมดเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับผมที่เข้ามาให้การติดตามรับชมช่องฟางอินดีนะครับเนาะ ฟางดีก็บ่มีหยังตอบแทนนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณครับ ขอให้สุภูสุคนพี่น้องทุกคนนะครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับผมบ่เจ็บบ่จนนะครับผม ผ่านเศรษฐกิจในยุคแย่ๆแบบนี้ไปให้ได้นะครับผม ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะครับผม เราไว้พ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม อิ่มแล้วก็นี่ด้วยเนาะ <laughs> ซีอยู่หยัง